ปีนี้รับแค่ 1,798 ที่นั่ง รอบ Admission ม.เชียงใหม่ คณะบริหารธุรกิจ 295 ที่นั่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ 248 ที่นั่ง คณะวิทยาศาสตร์ 240 ที่นั่ง คณะมนุษยศาสตร์ 188 ที่นั่ง คณะเทคนิคการแพทย์ 93 ที่นั่ง คณะเกษตรศาสตร์ 86 ที่นั่ง คณะเศรษฐศาสตร์ 74 ที่นั่ง คณะพยาบาลศาสตร์ 67 ที่นั่ง คณะสังคมศาสตร์ 61 ที่นั่ง คณะนิติศาสตร์ 60 ที่นั่ง วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี 57 ที่นั่ง คณะเภสัชศาสตร์ 50 ที่นั่ง คณะการสื่อสารมวลชน 49 ที่นั่ง คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ 43 ที่นั่ง คณะอุตสาหกรรมเกษตร 33 ที่นั่ง คณะวิจิตรศิลป์ 26 ที่นั่ง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ 25 ที่นั่ง คณะสัตวแพทยศาสตร์ 25 ที่นั่ง คณะศึกษาศาสตร์ 24 ที่นั่ง คณะแพทยศาสตร์ 24 ที่นั่ง วิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัล 15 ที่นั่ง คณะทันตแพทยศาสตร์ 15 ที่นั่ง
Presented by AdmissionPremium.